สวัสดีครับ วันนี้ผมไก่ SC ก็พามาที่วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ วันนี้เรามาทำโลงศพกันนะทำบุญโลงศพก็วันนี้สร้างอะไรไปซื้อโลงศพมา 23 ใบนะครับ เป็นของทางโรงงานเขาฝากมา 7 ใบ ของผม 16 ใบนะครับ ก็มาบริจาคให้วัดน้อมประชาสรรค์เพราะว่าวัดนี้นะครับเขาเผาฟรีศพไม่มีญาตินะครับศพไร้ญาติเนี่ยเผาฟรีที่นี่อาจารย์เผาให้เอง ซึ่งวันนี้ผมก็มาบริจาคโลงให้นะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็มีเงินสดให้อีก 10,000 บาท เพื่อไปซื้อถ่านเพราะที่นี่ยังเป็นเตาถ่านอยู่นะ แล้วก็จะมีทางทีมงานสายใต้นะครับ ฝากมาทำบุญอีกส่วนหนึ่งส่วนโลงนี่นะครับ ก็จะมีผมนะครับ ไก่ SC จะมีโอพุทธคุณนะครับ ที่ร่วมทำบุญมาด้วย จะมีเอเอกลักษณ์พุทธนะครับ ที่ร่วมทำบุญมาด้วย มีพี่เอซุปตาอีกหนึ่งคนร่วมทำบุญมาด้วย แล้วก็จะมีคุณเอสปริสุทธิ์เจ้าของร้านทองอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะมีนิ่มนะครับช่างเลี่ยมนะครับ ฝากมาทำบุญด้วย วันนี้ก็บุญทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมนะครับ ขอให้ได้กับ FC ทุกท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์นี้นะครับ ผมเอามาจากกำไรที่ลูกค้านะครับ เอาพระมาขายผม หรือ FC ที่มาซื้อพระผมมีกำไรนะครับ ผมเอาเงินบางส่วนเนี่ยแบ่งมาทำบุญให้ท่านเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับ FC ทุกท่าน แม้กระทั่งคนดูนะครับ หรือคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะครับ วันนี้ขอให้ได้บุญกันทุกท่านนะครับ ผมไก่ SC พยายามจะทำคลิปดีๆต่อไป แล้วก็ส่วนวัดไหนนะครับ ที่เผาศพฟรีหรือไม่มีญาติก็ลองติดต่อมาดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้ทำได้ผมทำให้นะครับ ส่วนโลงศพนี้ก็บริจาคให้วัดไปนะครับ ส่วนท้ายสุดนี้นะครับ ไม่มีใครหนีห้องสี่เหลี่ยมโลงนี้ได้นะครับ สุดท้ายตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ทำดีไว้เยอะๆวันนี้ไก่ SC ต้อง